นายมันจะขังกูปะเนี่ยโอ้เรียบร้อยแบทแมนแบทแมนช่วย
Fast as fuck, boy. Still fast as fuck, boy.
ไบรเออสิเนียวมาได้อยู่ถ้าคนเดียวถ้าก็จะเป็นแม่งคนเดียว อ้า
Welcome to my world, welcome to my world.
อะไรครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับอยู่กับผมเนี่ยโอ้ โอ้ เอาละเว้ยโรนินเจอ ยมทูตอู้ว่าเอาว่าอะไรครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมรอบที่สามนะฮะโอเควันนี้เรามาเล่น Ryoma กันอีกเหมือนเดิมนะครับผมแต่วันนี้เนี่ยเรารู้สึกว่าจะเจอตัวที่แพ้โคตรๆนะฮะอย่างโอเมนด้วยนะฮะโอ้โหเรียกได้ว่าหลายๆคนที่ผ่านทางมาดูนะครับผมก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะฮะเพราะว่าตอนนี้ผมก็ทำ challenge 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 ในการเล่น Ryoma ไปถึงอันดับหนึ่งอยู่นะครับผมถึงแม้ว่าช่วงนี้จะลงคลิปมามาหายๆนะ <laughs> เนื่องจากมีเอ่ออุ้ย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 มีคนอือหืออือหือลุงลุงลุงยังไงฮะยังไงล่ะฮะยังไงฮะจะเวทอะไม่ก็เอ้ยมันเวทได้นี่ว่าโอ้โหไปเลย <laughs> จบแล้วแบทแมนผมโอ้ยโอ้ยโอ้ยเวลสองก่อนกูอีกโอ้ยตายแล้วโอ้ แบทแบทต่างคนต่างเวลหนึ่งสู้มันไงวะเนี่ยโอ้ยปลายเธอปลายแล้วก็ตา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  ปา แบทแมนยังโดนเวทท่านผู้ชมฆ่า ฆ่าเสื้อเหือ flicker ไปแล้วโอเคครับผมอ่าอย่างน้อยเราก็ยังไม่เสีย flicker นะครับ <laughs> แบทแมนโดนไอ้นี่เวทเฉยโอ้โหแล้วลัด buff ได้ด้วยนะ อะยังไงอะยังไงไม่ตาย skill สองว่ะโอเคตอนนี้สถานการณ์บ้านเมืองก็หลายๆคนก็อย่างอย่างที่รู้กันนะฮะผมก็เลยไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับผม <laughs> เมื่อคืนผมก็ไปมาท่านผู้ชมผมก็ไปมาเหมือนกันนะฮะ ไปไหนอะพี่อุ้ยข้างบนโดนอยากจะบอกว่า แบบโอ้โหสุดยอดมากนะฮะเมื่อคืนไปมานะฮะในจังหวัดของผมเองนะฮะซึ่งก็คือการ ไปกินหมูกระทะนะ <laughs> ไม่ได้ไปม็อบได้หยอกหยอกโอเคแต่ยังไงเราก็ไม่สนับสนุนในเรื่องของการที่ตำรวจใช้ความรุนแรงแก่ประชาชนนะครับผมแต่โอ้โห สนับสนุนตำรวจไม่ให้ใช้ความรุนแรงแต่พวกมึงใช้ความรุนแรงกับเพื่อนกูจัดๆเลยช็อตนี้ตามตัวลุมสกรรมอาเซนกา <laughs> น่าสงสารปาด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 ขอคลิปแล้วกันนะครับผมไปแล้วครับไปแล้วครับอาเซนกาบอกว่าเละจัดเฮ้อใช่ไหม <laughs> เละจัด สิ้นหวังกันแล้วอย่าเพิ่งสิ้นหวังสิโอ้โหอนาคตประเทศเราเราจะจะมันจะมันสีมันสีมันสี มันสีเอ๊ะ อย่าดึงอย่าดึงได้หรือเปล่าเนี่ยแอบลอยแอบเนียนแอบเรียนเหมือนเซียนมา ไม่ไม่เห็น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 เราไม่เห็นเรา เออเจ๋ยโอ้ยกลางโดนโอ้โหความรุนแรงความรุนแรงมาเยอะมากความรุนแรงยังไงอือหือแยกย้ายแยกย้ายแล้ว เราก็ต้องไปบ้างแล้วข้ามตรงนี้ข้ามตรงนี้เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันจับกูว่าแล้วเชียวอุ้ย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 ตั้งสติปั๊บปั๊บอื ยังไงยังไงมึงมึงมึงเข้ามาเด้เข้ามา โอ้ยไม่ไหวแล้วกลับบ้านก่อนฮะท่านผู้ชม กูจะเอ้ยเดี๋ยว โดดเลือด ปั๊บปั๊บโอ้ยอุ้ยโดนอะไรตาย เออได้แรกโอ้โหอย่างน้อยก็แลกอย่างน้อยก็แลก เออเมื่อกี้มันขึ้นว่าเซเนียลเป็นคนฆ่าเราด้วยนะทั้งที่ตีลังกาไปแล้วไปกันต่อฮะโอ้ยโอ้ยยสองเลยโอ้ยสองเลย สองเจ็ด สกอร์นะสองเจ็ดไม่ใช่สองคนอลิสมาช่วยผมด้วยครับปั๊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 บดูเลือดดูเลือดโอ้โหเกมนี้ อย่างแพ้เอ้ามึงอยู่นี่เหรอ เอ้ยมึงยังไม่จุ้ย skill สองบ้าเอ้ย flicker สองรอบแล้วมันอะ ผมยังไม่ได้ผมยังไม่ได้เสีย flicker เลยเกมนี้แต่ว่าผมแพ้ <laughs> ผมแพ้เลนผมแพ้เลนแต่แต่ดูช็อตนี้ให้ดีฮะ ดูช็อตไม่เข้าไม่เข้าเลย มันมาปั๊บปั๊บคุณลุงคุณลุงโอ้โหว่ายากเกมเนี้ยว่าโคตรยากเลยปกติเนี่ย Ryoma มันแพ้โอเมนอยู่แล้วนะท่านผู้ชมคือถึงแม้ว่ามันจะ buff มาแต่ว่าถ้าโดนโอเมนขังแล้วแบบยืนเคี่ยนยืนเคี่ยน Ryoma ก็สู้ไม่ได้อยู่ดีนะ <laughs> เอาจริงเลย damage เราไม่พอที่จะฆ่าโอเมนตอนกด skill สองอยู่ดีฮะ โอ้โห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  โอ้โหเนี่ยมันทำไมมันเละอย่างนี้โอ้ยมาแล้วเกมที่ผมรอคอย อยู่ไหน มีคนตีเออว้าวว้าวโอ้โหเกมที่ผมรอคอยก็คือการเล่น Ryoma เกมตามนั่นเองเกมตาม อ่ะเล่นให้ดูเลยแล้วกันแทงวืดด้วยโคตรหล่อ <laughs> โคตรหล่อเมื่อกี้ เอ้ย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 เอาอ่ะอันอันนี้เรียกอันนี้เรียกแบบ เหมือนนอนเพิ่งตื่นเลยนะผู้ชมเหมือนแบบ เขากำลังฟังฟังขี้ตาอยู่นะ <laughs> ทำไมเขาวิ่งเข้ามาวะ <laughs> ทำไมเขาวิ่งเข้ามาเมื่อกี้โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอเมน นายมันจะขังกูปะเนี่ยโอ้เรียบร้อยแบทแมนแบทแมนช่วย
Fast as fuck, boy. Still fast as fuck, boy.
ไบรแบทแมนเป็นอัศวินรัตติกาลที่กลัวแสงใช่ไหมเมื่อกี้ เห็นแสงลงปุ๊บนี่แบทแมนวิ่งเลย <laughs> แบทแมนวิ่งจะอ้าวแบตจะหมดด้วยแบทแมนวิ่งเลยเมื่อกี้วิ่งยาวๆเลยเอาละครับผมเกมนี้มีทางที่จะพบแสงสว่างหรือไม่ฮะ เราจะชนะฝั่งตรงข้ามยังไงดี <laughs> โอ้โหทั้งโอเมนทั้งเซเดียวเว้ยมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วโอ้ยมันจะขังให้เพื่อนเอ้ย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 รับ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 เฮ้ยอุ้ยรู้กูรู้กูรู้ช็อตเนี้ยดีนะดีนะได้ใช้ flicker ครั้งแรกในเกม flicker ครั้งแรกในเกมเอ้ยลูกเสียนตีไปแล้วเอาแต่แทงได้นะเนี่ยแทงได้นะเนี่ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาอยู่เอาอยู่ เอาอยู่ ฝั่งตรงข้ามมันก็ตัวแบบแก้ทางฝั่งเราทั้งนั้นเลยฮะโอเมนลูกเนี่ยคือแบบฆ่าแบทแมนโดยเฉพาะเลย <laughs> กันไว้นะเพื่อนกันไว้นะ ฝั่งเราดีตรงดีดีอย่างก็คือกันเก่งนี่แหละ อลิสแล้วก็อันนี้ฮะอาเซนกา อุ้ยอุ้ย ผมดันก่อนดีกว่านะท่านผู้ชม ไปแล้วไปแล้วขอตีขอตีอย่างน้อยก็ต้องได้แหละมันเสียแล้วกลางอ่ะไม่น่าไม่น่าทันวะ เอาสักป้อมเอาสักป้อมเอาสักป้อมเออเอาว่ะนาที offlane นาที offlane ไปแล้วครับรู้รู้ว่าขึ้นมาปับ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 ชัว เจือบเออหลายๆคนที่เห็นผมเล่น Ryoma นะครับผมก็เข้ามาคอมเมนต์ว่าพี่ Ryoma มันมี bug ตีลังกาได้สามทีนะพี่เอออันนี้ผมก็ได้ไปหาข้อมูลมาแล้วนะ <laughs> เออคือมันเป็น bug ที่อ่าถ้าให้พูดตรงๆเลยนะคือเป็น bug ที่เหมาะกับการเล่น Ryoma ป่าแค่นั้นนะครับว้าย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 คือการเล่น Ryoma เลนเนี่ยคือใช้ใช้ bug นั้นค่อนข้างยากนะเพราะว่ามันเป็น bug ที่ต้องโอ้ยน้อ สู้นี่ก็ได้ให้กูเว่าก็เนี่ยคือมันเป็น bug ที่ต้องโอ้โห <laughs> คือมันต้องตีลังกา ตีลังกาใส่ creep แล้วก็อ่า ฮึบป้าบกดข้ามกำแพงแบบรวดเร็วนะครับผมแต่ตอนนี้ฆ่าโอเมนก่อนนะฮะโอเมนมึงรู้หรือยังนายรู้หรือยังว่าเออการที่นายขังเราแล้วแบบให้ซีเนียลมาช่วยเนี่ยมันเป็นยังไง <laughs> กูเอาเพื่อนมาช่วยบ้างเป็นยังไงโอเมนเออมูรามาสะมา ไปครับผมดันดันดันอุ้ย Dark Slayer ว่ะเอาว่ะ แสดงว่าบนว่างบนว่างชิวๆอุ้ยเราเป็นแบบบนว่างชิวๆฮะกลางกลางไปแล้วครับไปแล้วครับตายสอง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  จะปั๊บปั๊บปั๊บเริ่มปึ๊บเออเกี่ยวกันแล้วครับคุณซีคุณซีคุณซีไม้แดงหลบก่อนรู้รู้ล่วงหน้ารู้อนาคต สาดกระสุนเข้าไปสาดกระสุนเข้าไปเออเอาแล้วว่ะ ฝั่งเราเลดก็เก่งเว้ยอย่าบอกว่าเลดไม่เก่งเลดมันมีสามตัวเลดอยู่เนี่ยอาเซนก้าอลิสนะครับผมแล้วก็คาเฟนี่นะฮะก่อนอื่นผมต้องตีลังกามาตัด creep ซะก่อนนะครับเชื้อ เอาจริงฝั่งตรงข้ามก็ ตรงๆเลยนะขึ้นบ้านยาก <laughs> ว่าฝั่งตรงข้ามมันเป็นตัวที่แบบต้องเอาตัวมาแนบแนบแทบทุกแทบทุกตัวเลยฮะเออมีลูกโอ้ยว้าวว้าวว้าว ไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับผมโดนไหมเนี่ย ลูกอยู่ตรงนี้ เราเราต้องรอเคลียร์มังกรกันบนให้หน่อยครับ ไปไม่ได้ไปไม่ได้ผมต้องรอเคลียร์มังกรบวกกับลูกโอ้โหเขาจะเล่นล่าง อย่าอย่า อยู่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 ผมว่ามันอยู่แถวนี้แหละ รอรอดูใน map ก่อนฮะซีเนียลอยู่กลาง เฮ้ยเอ้ยไปกลางหมดเลย ฆ่าเลยฆ่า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 รีบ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  รีบ น่าจะลงมาแล้วแต่ว่าไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจเฮ้ย วิบอยู่นู่นเออซีเนียลมาได้อยู่ถ้าคนเดียวก็จะเป็นแมงคนเดียว อ้า รอดอยู่รอดรอดโอ้โห สปึงดึงเดียวเอาแล้วครับผมหลังจากที่ผมตายเพื่อสละชีพไปฮะแล้วก็ฝั่งตรงข้ามเออฝั่งตรงข้ามบ้าอะไรเราฝั่งเรานะครับผมกำลังโอ้โหจะโอ้โหมันถึงบ้านเฉยเอ้ยเรายังมีการได้ kill นะครับผมจากคาเฟดี้นะฮะได้ kill โอเมนไปอย่างงงๆนะครับผม เกมนี้บอกเลยว่ามัน โอ้โห ไม่มันก็ไม่เละนะมันก็ไม่เละนะสกอร์เท่ากันแล้วนะแล้วช็อตนี้ช็อตนี้แบทแมนรู้สึกจะเข้าไปครับผมแล้วยังไงจังไดจะไปใส่เราพอไง
Fast as fuck, boy.
ไปใส่ ไปใส่นำมันไปตามมันไปตามมันไป ตามมันไป จึบ ปึ๊บสวบป้าบปะตะตะตะป้าบอือโอ้ยยิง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 เออ เอาว่า เอาว่ายังไงรู้รู้โอ้ยนายสวนพวกเราได้พวกเราก็สวนนายได้เหมือนกัน อย่างไงล่ะครับผู้ชมเคยเห็นไหมฮะ เคยเห็นไหมฮะการสวนแบบนี้การสวนแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆเดี๋ยวจะมาเอาอลิตายเชียเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวิ่งไปแล้ว อันติใช่ป่ะเมื่อกี้ เขาอันติหลบโอเค ปั๊บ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 เสียบช่วยเสียบช่วยเออหือเสียบช่วยเสียบช่วย <laughs> ถอยถอยถอยดูที่ดูที่ทำไมเกมนี้มันมันจังวะมันมันกว่าปกติ ปกติเยอะมากใครเข้าไปเอาแบทแมนเฮ้ยแล้วตาย <laughs> แบทแมน late game <laughs> เรารู้และเราเข้าใจนายแบทแมน late game เนี่ยบางทีเราไปล้วง carry เนี่ยมันกดธนูดูดเลือดใหญ่สวนเนี่ย ตายเองนะแบทแมนโอ้โห มีการบอกว่าเจริญท่านผู้เจริญท่านผู้เจริญมีโอเมนอยู่ตรงนี้นะฮะอุ้ยเกมมันเท่ากันเลยที่ว่าตอนเนี้ย เกมมันเริ่มเริ่มเท่าๆกันเป๊ะๆผมต้องหลบโอเมนก่อนไม่แน่ใจว่าเขาจะวิ่งมาเสียบเราหรือเปล่าแล้วให้เซเนียลบินมานะชอบทำบ่อยๆโอเมนชอบทำแบบนี้บ่อยๆในตอนต้นเกมเพราะฉะนั้นเราต้องระวังนะจุดจุดนี้ไว้ด้วย combo กันดีนะโอเมนเซเนียลเนี่ยเปิดเปิดวอร์ดเปิดวอร์ดเพื่อนเปิดวอร์ดฟริงนี่แน่อยู่ในดิสอ้าวลึกลึก หุยหุยหรือได้วะหรือได้วะหรือได้วะเอารับ damage คนเดียวรับ damage คนเดียวเสียบดากครับผมเอาแล้วเขาปักใครปักกูอีกแล้วเหรอไม่มีใครให้ปักและปักแต่กูอยู่คนเดียวโอ้โหน่าละเหี่ยวใจผมขออนุญาตเพื่อนๆทุกคนนะครับในการ ปราศัยครั้งนี้นะฮะว่าผมจะทำหน้าที่ดันขึ้นไปนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เพื่อนๆเข้าไปบวกกันแล้วนะครับแต่ว่าผมยังไม่ไปบวกและตีนกอย่างสบายใจนะครับแต่ซีเนียลก็บินไปแล้วครับเออแบทแมนตาย <laughs> กูผิดไป ทำไมรู้สึกผิดนิดหน่อยนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไรเพราะว่าผมก็ดันขึ้นมาให้พวกคุณแล้วพวกคุณแล้วเขาไปยิงเขาไปยิงแล้วเอ้ยเอ้ยมีแต่ตัวตีบ้านแรงๆกับฝั่งเราอะบอกเลยว่าอุ้ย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 เฮ้ยอาเซนก้าดัน ยังไงฮะ สถานการณ์จะทุยสถานการณ์ตอนนี้ รู้สึกตึงเครียดที่หน้าบ้าน ปั๊บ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 อืมฝั่งตรงข้ามเจ็บฝั่งตรงข้ามเจ็บอุ้ยแทงเด็กเออเออมันลาก skill ไม่ออกว่าตอนแรกเนี่ย เออเข้าไปคลิปสวยเฮ้ยมันปักอลิสสวยสวยอยู่สวยอยู่อุ้ยมันบิน มันบินไม่ไม่ตายมันจะตายมันเอาคนอื่นมารับโอ้โหตายหมด เสียบช่วยปึ๊บไม่โดนอย่างเท่เลย <laughs> อย่างเท่เอาอีกรอบปั๊บนี่โดนโดนโดนพอแล้ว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  พอแล้ว กูเนี่ยควรพอแล้วกูเจ็บคอมากเลยตอนนี้ไม่ไหวที่จะต้องโอ้ยคุณซีคุณซีเรียวครับ หลบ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 จะเอาเพื่อนมาช่วยหรือเปล่าเนี่ยไม่แน่ใจว่ะต้องดูสถานการณ์ก่อนนะฮะ โอเมนเฮ้ยโอเมนมาโอเมนมาเห็นเห็นเมื่อกี้ <laughs> ผมเห็นผมเห็นผมเห็นเมื่อกี้ แถวนี้แหละโอเมนน่ะ เออน่าจะอยู่แถวพุ่มกลาง นะครับผมแบทแมนไปเช็คแบทแมนไปเช็ค นั่นไงเห็นไหมเอ้ยอย่านึกว่าไม่รู้ ซีเรียล มันมาด้วยกันแน่เลยสองคนเนี้ยโอเมนกับซีเนียลเนี่ยจริงแม่งช่วยกันตลอดเลยฮะ ช่วยกันดีมากนะมาอีกแล้วมาอีกแล้ว <laughs> เอ้ย โอ้โหแทงซีเนียลก็ไม่เข้าแทงใครก็ไม่เข้าเอ้ยโอเมนก็ไม่เข้าตอนนี้เราแทงเข้าไม่กี่ตัวนะฮะก็คือน่าจะน่าจะต้องแทงลูกกับคิกซี่ฝั่งตรงข้ามให้ได้นะฮะเย็นๆครับผมใจเย็นแบทแมนเดินทั่ว map เลย แบทแมนผมผมเสียวแทนแบทแมนมากๆแบทแมนระวังเฮ้ยอยู่นู่นหมดเลย เฮ้ยเฮ้ย ปิดปิดหลังปะปิดหลังปะอ่ะเฮ้ยเฮ้ยสวยสวยสวย หรือเปล่าวะ โอเมนเอ้ยแยกโอเมนได้เอางามสิแบบนี้เอ้ยตายไป เออโอ้โหการแยกไฟนี้การแยกไฟนี้มันแบทแมนทำได้ดีมากช็อตนี้ แบทแมนทำได้ดีมากๆแล้วก็ แล้ว โอ้โห ไม่อยากคิดไม่อยากฝันว่ามันจะพลิกได้อ่ะมันเก่งเก่งมากเลยต้นเกมเสียงแหบเสียงอ่ะเฮ้ยอ่ะเฮ้ยตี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 แล้วก็ตีเหมือนกันตีลังกากลับเข้าไป ตีมันตีลังกาตีลังกาตีลังกาตีสดงดเชื่อเบื่อทวงอ้าว พลิกเกมอย่างสวยงามครับผมท่านผู้ชมเคยเห็นไหมครับ <laughs> ที่การพลิกเกม <laughs> โอ้ไม่ได้เจอกันบ่อยๆไม่ได้มีบ่อยๆ นี่ไง อาเซนก้าบอกว่าเราจะ เละมากแล้วต้นเกม โอ้โห แต่ก็ยังพลิกมาเฮ้ยสกอร์ผมโอเคอยู่นะเนี่ย ต้นเกมผมก็โดนโดนเยอะเหมือนกันนะฮะโดนโดนแก๊งนี่แหละ โอเคคนได้ เอ็ม วี พี เป็นคาเฟนี่เนาะ สวยงามอยู่นะโอ้โหนานๆจะเจอเกมมันๆแบบนี้ปกติเล่น Ryoma เนี่ยอย่างที่ย้ำไปหลายๆคลิปนะครับผมว่าเล่น Ryoma ควรเล่นให้เกมนำนะครับผมพอเกมนำก็รีบจบให้ได้แต่ว่าเกมนี้มา ดูกันนะฮะผมว่า <laughs> Ryoma เกมตามมันเป็นยังไง <laughs> ก็พลิกได้อยู่แต่ว่ามันต้องใช้แบบว่า step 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 โอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้